วันนี้ก็เป็นวันเล่นหน้าท้องกับแกนกลางลำตัวนะฮะ เราก็เลยเลือกเล่นนี่นะครับลูกกลิ้งนะฮะ อันนี้ทำให้แกนกลางลำตัวนะฮะ บนกลางล่างนี่แข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ใช้ stopper นะฮะ หมายถึงไม่ได้มีตัวเบรกนะฮะ ใช้กลิ้งด้วยตัวเปล่านะฮะ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่หลังปีกนี่นะฮะ ระบมแน่นอนนะครับ หลังจากเล่นลูกกลิ้งแบบนี้นะครับผม มาดูอีกมุมนะฮะของการเล่นลูกกลิ้งแบบนี้นะฮะ หลังต้องโกงเออหมายถึงหัวไหล่นะฮะต้องโก่งขึ้นนะครับผมแล้วก็พยายามคีบหลังให้ตรงนะฮะไม่งอนะฮะเวลาเรายืดไป อันนี้ก็สุดของผมแล้วนะครับที่ลงได้นะฮะตัวลูกกลิ้งในคลิปนี้มีตัวสปริงช่วยดึงกลับนะฮะก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่ก็ลองเปลี่ยนอุปกรณ์ดูนะฮะโกงหลังก่อนเลยบีบสะบัก <laughs> ฟังเทรนเนอร์นิดนึงนะฮะ แล้วก็ไปนะครับ อันนี้แบบไม่มีสปริงช่วยดึงกลับนะฮะ ก็เล่นได้นะครับ อย่าลืมลองไปฝึกกันดูนะครับผม